ในยามค่ำคืนท่ามกลางความเงียบของโลกภายนอก หลายคนกลับต้องต่อสู้กับเสียงที่ดังที่สุด เสียงความคิดในใจของตนเอง แม้จะนอนอยู่บนเตียงนุ่มๆในห้องแสนสงบ แต่ภายในใจกลับวุ่นวายเกินกว่าจะหลับได้ ความคิดหมุนวนไปมาไม่หยุด กลายเป็นความทุกข์ที่บั่นทอนทั้งจิตใจและร่างกาย คำถามคือ ทำไมเราจึงหยุดคิดไม่ได้ ทำไมความคิดมากจึงทำให้เรานอนไม่หลับ และจะทำอย่างไรให้ใจเรากลับคืนสู่ความสงบอีกครั้ง วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปสำรวจเหตุแห่งทุกข์ที่แท้จริงจากความคิดมาก พร้อมแนวทางคลี่คลายตามหลักธรรมในแบบที่เข้าใจง่ายแต่ลึกซึ้ง และอาจเปลี่ยนมุมมองของคุณตลอดไป หนึ่ง ต้นเหตุแห่งความคิดมาก ความคิดไม่ใช่ศัตรูของเรา แต่การยึดติดกับความคิดต่างหากที่เป็นต้นเหตุของทุกข์ ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจว่า ความคิดเป็นธรรมชาติของจิต เหมือนกับไฟที่ร้อนเป็นธรรมชาติ หรือน้ำที่ไหลเป็นธรรมชาติ จิตก็ย่อมคิดเป็นธรรมชาติไม่ใช่เรื่องผิด พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า จิตนี้แลธรรมชาติไวราวกับลิง เมื่อล่องลอยไปตามอารมณ์ หากไม่มีเครื่องยึดเหนี่ยวก็จะเที่ยวไปเรื่อย ความคิดจึงเปรียบเหมือนลิงตัวหนึ่งที่กระโดดจากกิ่งนี้ไปกิ่งนั้น มันไม่หยุดนิ่ง มันเปลี่ยนเรื่องไปเรื่อยๆ และความจริงที่น่าสนใจคือเราหยุดมันไม่ได้ แต่เราสามารถฝึกให้รู้ทันและอยู่กับมันอย่างเป็นมิตรได้ ทำไมเราจึงคิดมาก คิดมากต่างจากคิดธรรมดาตรงที่ว่าเราไม่ได้แค่คิด แต่เรายึดมั่นกับความคิดนั้น ยกตัวอย่างเช่น เราคิดถึงอดีตที่ผิดพลาด แล้วใจเราไปอยู่กับความเสียใจ เราคิดถึงอนาคตที่ไม่แน่นอน แล้วใจเราไปอยู่กับความกลัว เราคิดถึงสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ แล้วใจเราไปอยู่กับความวิตก พอเรายึดว่าความคิดนี้เป็นของฉัน เราก็เริ่มกลัวมัน กลัวว่าสิ่งที่เราคิดจะเกิดขึ้นจริง กลัวว่าเราจะรับมือกับมันไม่ได้ กลัวว่าเราจะผิดพลาดอีกครั้ง สิ่งเหล่านี้คือต้นตอที่ทำให้เราคิดวนไปไม่หยุด และจมดิ่งอยู่ในวังวนของความทุกข์ ความคิดมากคือภาวะของตัณหาและอุปาทาน ในพระธรรมคำสอน พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ที่ใดมีตัณหาที่นั่นมีทุกข์ ที่ใดดับตัณหาที่นั่นมีความสงบ ตัณหาความอยาก ในที่นี้คือความอยากรู้ อยากควบคุม อยากให้สิ่งที่เราคิดจบลงด้วยดี อุปาทานความยึดมั่น คือการที่เราเอาตัวเองเข้าไปกลืนอยู่ในความคิดนั้น ความคิดบางอย่างทำให้เรารู้สึกว่าเราคือเหยื่อของอดีต เราคือคนที่ยังไม่ประสบความสำเร็จ เราคือคนที่ถูกทิ้ง เราคือคนที่อ่อนแอ เมื่อนานเข้าความคิดเหล่านั้นก็กลายเป็นอัตตา กลายเป็นตัวตนหลอก ที่เรายึดถือไว้แน่น แล้วมันก็จะย้อนกลับมาทำร้ายเราในยามค่ำคืน ความคิดที่มากเกินย่อมกลายเป็นเครื่องพันธนาการ ลองจินตนาการว่ามีเชือกเส้นหนึ่งผูกอยู่กับต้นไม้ ถ้าเราดึงเชือกเบาๆเชือกจะเคลื่อนไปอย่างราบรื่น แต่หากเราดึงแรงๆมัดแน่นขึ้นเรื่อยๆ เชือกนั้นก็จะรัดเราเอง ความคิดก็เช่นกัน คิดอย่างมีสติเป็นปัญญา คิดมากไปด้วยความกลัว ความกังวล กลายเป็นโซ่ตรวนพันธนาการใจ ความคิดมากไม่ได้แก้ปัญหาเสมอไป มีคนมากมายที่คิดวนอยู่นับพันครั้ง แต่ไม่เคยลงมือทำ มีบางคนคิดซ้ำไปซ้ำมาเรื่องเดิม ทั้งที่เหตุการณ์นั้นผ่านไปนานแล้ว สิ่งที่ควรทำกลับไม่ทำ สิ่งที่ไม่ควรคิดกลับคิดซ้ำ นี่คือกับดักของความคิดมาก การคิดจึงไม่ใช่ทางแก้ปัญหาเสมอไปหากขาดปัจจัยอื่น เช่นสติปัญญาและการปล่อยวาง ความรู้สึกที่ตามมาหลังจากที่เราคิดมาก ผลของการคิดมากไม่ใช่แค่นอนไม่หลับ แต่ยังหมายถึงความอ่อนเพลียทางจิตใจ ความรู้สึกหมดแรง ความวิตกกังวลเรื้อรัง ภาวะซึมเศร้า ความรู้สึกสูญเสียการควบคุม และในที่สุดจิตที่อ่อนล้า ก็จะไม่สามารถตัดสินใจได้อย่างมีสติ ชีวิตจึงเหมือนคนที่เดินหลงทางกลางดึก ทั้งที่มีแสงไฟอยู่ใกล้ตัว ความคิดไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นธรรมชาติของจิต ทุกเกิดจากการยึดมั่นกับความคิดนั้นต่างหาก ต้นเหตุแห่งความคิดมากไม่ใช่เรื่องภายนอก แต่คือใจที่ยังไม่เข้าใจตนเอง เมื่อเข้าใจธรรมชาติของความคิด เราจะเริ่มวางมันลงได้ สอง จิตที่ไม่ฝึกคือจิตที่หลงทาง จิตที่ไม่ฝึกเปรียบเหมือนลิงเมาที่แกว่งไปมาระหว่างกิ่งไม้ กลางป่ารกทึบ มันเหนื่อย มันวุ่น มันกลัว และมันไม่เคยรู้เลยว่าตนเองกำลังจะไปทางไหน ความวุ่นวายไม่ได้อยู่ที่โลกภายนอก แต่อยู่ที่ใจเราเอง ในยามที่เรารู้สึกคิดมาก คิดไม่หยุด วุ่นวายไปหมด คนส่วนใหญ่มักคิดว่าเป็นเพราะสถานการณ์ภายนอก เพราะงาน เพราะเงิน เพราะคนอื่น เพราะอนาคต แต่ในพระธรรมคำสอน พระพุทธเจ้าตรัสไว้ชัดว่า ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นประธาน ใจเป็นใหญ่ ใจเป็นผู้สร้าง ต้นเหตุแห่งความวุ่นวายไม่ได้อยู่ที่สิ่งที่เกิดขึ้น แต่อยู่ที่วิธีที่ใจเราตอบสนองกับสิ่งนั้น ถ้าใจไม่ฝึกมันจะรับทุกสิ่งมาคิดต่อโดยไม่มีการกรอง ใครพูดไม่ดีก็คิด ใครมองแรงก็คิด เจอเรื่องที่ยังไม่เกิดขึ้นก็คิด นอนอยู่เฉยๆยังคิด จิตที่ไม่ฝึกเปรียบเหมือนบ้านที่ไม่มีประตู ทุกอย่างเข้ามาได้หมด แล้วเราก็อยู่ไม่เป็นสุข พระพุทธเจ้าตรัสเปรียบจิตของเราว่าเป็นลิง ที่มีความไม่แน่นอนกระโดดไปมาระหว่างอารมณ์ต่างๆ โดยเฉพาะจิตที่ไม่ได้รับการฝึกเลยนั้นจะแกว่งไปกับความกลัว กระโดดหนีความไม่แน่นอน จับยึดกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในอดีต และโหนหาความปลอดภัยในอนาคต การอยู่ในความคิดแบบนั้น ไม่ต่างอะไรกับลิงที่หลงป่ารกทึบ มองไม่เห็นทางออก มันเหนื่อยแต่มันก็ไม่หยุด เพราะมันไม่รู้ว่าหยุดแล้วจะไปไหน สิ่งที่อันตรายที่สุดคือจิตที่หลงมักไม่รู้ว่ากำลังหลง เพราะเราอยู่กับความคิดตลอดเวลา เราจึงเคยชินกับมัน เหมือนปลาที่ว่ายอยู่ในน้ำ โดยไม่รู้ว่ากำลังอยู่ในน้ำ เมื่อจิตหลงทาง มันจะทำให้เราคิดแบบเดิมซ้ำไปซ้ำมา เช่นฉันไม่เก่ง เขาไม่รักฉัน อนาคตฉันต้องล้มเหลวแน่ ทำไมเขาไม่ตอบกลับมา ถ้าพรุ่งนี้ฉันพูดผิดจะเป็นยังไง ความคิดเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องจริง แต่จิตที่หลงจะเชื่อว่ามันจริงมาก และเราจะเริ่มมีอารมณ์ตามมัน วิตกกังวล เสียใจ กลัว หงุดหงิด การฝึกจิตคือทางรอดจากความคิดมาก หากปล่อยจิตให้เป็นไปตามอำนาจของความคิด ชีวิตเราจะไม่ต่างอะไรกับคนเมา ที่กำลังขับรถกลางทางตอนดึก เราจะกลัวทุกอย่างที่ผ่านเข้ามา เราจะเดาไม่ได้ว่าข้างหน้ามีอะไร และเราจะชนกับสิ่งที่ไม่มีอยู่จริงในความเป็นจริง แต่มีอยู่จริงในความคิดของเราเอง พระพุทธเจ้าจึงสอนว่า อธิปัญญาสิกขา การฝึกจิตด้วยปัญญา สมาธิภาวนา การอบรมจิตให้ตั้งมั่น จิตที่ได้รับการฝึกจะรู้ทันความคิด รู้ว่าความกลัวคือสิ่งที่จิตสร้าง รู้ว่าความวิตกเป็นเพียงอารมณ์ที่มาแล้วไป รู้ว่าการอยู่กับปัจจุบันเป็นสถานที่ปลอดภัยที่สุด วิธีฝึกจิตเบื้องต้นที่ใครก็เริ่มได้ ขั้นแรกฝึกหายใจรู้ตัว เพียงแค่คุณหลับตาแล้วสังเกตลมหายใจ เข้ารู้ว่าเข้า ออกรู้ว่าออก ทำเพียงห้านาทีก่อนนอนทุกวัน คุณจะเริ่มเห็นว่าใจเรากระสับกระส่ายแค่ไหน และจะเริ่มรู้ทันมัน ต่อมาคือการพิจารณาความคิดเป็นเพียงของมาแล้วไป เมื่อความคิดมากปรากฏขึ้น เช่น พรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้น ให้คุณเพียงบอกตัวเองว่านี่คือความคิดไม่ใช่ความจริง อย่าเถียงกับมัน อย่าต่อรองกับมัน แค่เห็นแล้ววาง และวิธีฝึกจิตอันสุดท้ายคือเมตตาภาวนา ก่อนนอนให้คุณกล่าวในใจว่าขอให้ใจของเราสงบ ขอให้เรามีความสุข ขอให้เราปลอดภัย ขอให้เราหลับเป็นสุข คำพูดเหล่านี้จะปรับคลื่นจิตจากความกลัวไปสู่ความสงบ เมื่อทำบ่อยๆจิตจะจำได้เอง และเรียนรู้ที่จะวางใจ จิตที่ตั้งมั่นคืออิสระจากความคิดมาก เมื่อเราฝึกจิตให้รู้ทันจิตจะไม่หลง เมื่อเรารู้ว่าเรากำลังคิด จิตจะไม่ติดกับความคิดนั้น เมื่อเรารู้ว่าเราคิดไปเองใจจะกลับคืนสู่ปัจจุบัน จิตที่มั่นคงคือจิตที่ไม่มีความคิดใดทำร้ายได้ มันอาจจะยังมีความคิดมากอยู่บ้าง แต่มันจะไม่กลืนกินเราเหมือนแต่ก่อน เพราะเรากำลังเห็นมันแทนที่จะเป็นมัน จิตที่ไม่ฝึกเปรียบเหมือนลิงที่หลงป่า มันเหนื่อยเพราะไม่รู้ว่าจะหยุดที่ไหน แต่เมื่อเราเริ่มเห็นจิตของตนเองและฝึกมันด้วยสติ เราจะไม่หลงไปกับความคิดอีกต่อไป ความคิดจะยังคงมีอยู่ แต่เราจะเป็นอิสระจากมันได้ สาม พลังของการรู้ทันสติ เราไม่จำเป็นต้องไล่ความคิดออกไปจากจิตใจ เราเพียงแค่เปิดไฟให้แสงของสติส่องลงไป ความมืดจะหายไปเองโดยไม่ต้องขับไล่มัน สติคืออะไร ทำไมสำคัญนัก ในภาษาไทยเราใช้คำว่ามีสติแปลว่ารู้ตัวหรือไม่หลง แต่ในภาษาบาลีคำว่าสติแปลว่าการระลึกได้ หรือการระลึกอยู่ในปัจจุบัน พระพุทธเจ้าตรัสว่า สติคือประตูแห่งธรรมทั้งปวง เพราะเมื่อเรามีสติเราจะไม่ถูกกลืนไปกับอารมณ์หรือความคิด สติไม่ใช่การบังคับไม่ให้คิด แต่คือการรู้ว่าตนเองกำลังคิด เหมือนคนที่กำลังนั่งมองรถผ่านไปบนถนน สติก็เปรียบเหมือนเรานั่งข้างทางดูความคิดที่แล่นผ่านในใจ เราไม่ต้องวิ่งไล่รถ ไม่ต้องจับรถไว้ แค่รู้ว่ารถผ่านมาก็พอ คิดมากไม่ใช่ปัญหาถ้าเรามีสติรู้ทัน ความเข้าใจผิดอันดับหนึ่งของคนที่คิดมากคือ ฉันต้องหยุดคิดให้ได้ แต่ความจริงคือยิ่งพยายามหยุดก็ยิ่งคิด ลองสังเกตดูว่าเมื่อคุณพยายามสั่งให้ตัวเองอย่าคิดเรื่องนี้อีกนะ หรือพยายามลืมสิ่งที่กังวล กลับกลายเป็นว่าความคิดนั้นกลับแรงขึ้น หนักขึ้น และวนอยู่ในหัวนานกว่าเดิม นี่คือกับดักของการผลักความคิด แต่ถ้าเราเปลี่ยนวิธี จากการผลักเป็นการรู้ จากการต่อต้านเป็นการยอมรับและเฝ้าดู เราจะพบว่าความคิดนั้นจะค่อยๆจางลงเอง ตัวอย่างการรู้ทันความคิดด้วยสติ สมมุติคุณนอนไม่หลับเพราะใจคิดเรื่องงานที่ยังไม่เสร็จ จิตเริ่มบ่นว่าพรุ่งนี้จะทันไหม เจ้านายจะตำหนิหรือเปล่า ฉันน่าจะทำให้เสร็จก่อนวันนี้นะ ทำไมฉันถึงไร้ระเบียบแบบนี้นะ จากความคิดเรื่องงานกลายเป็นความรู้สึกผิด จากนั้นก็ลากยาวไปสู่ความรู้สึกว่าตนเองไร้ค่า ทั้งหมดนี้คือความคิดที่เชื่อมโยงกันเป็นลูกโซ่ ถ้าไม่มีสติเราจะเชื่อตามไปเรื่อยๆจนจิตตกต่ำ แต่ถ้าขณะที่ความคิดแรกเกิดขึ้น คุณมีสติรู้ทันว่าโอเค ตอนนี้จิตกำลังคิดเรื่องงานนะ นี่คือความวิตกไม่ใช่ความจริง เรากำลังอยู่ที่เตียงไม่ใช่ที่ทำงาน เพียงแค่เห็นและยอมรับ คุณจะไม่ต่อความยาวให้กับลูกโซ่ของความคิดนั้นอีก และจิตจะเริ่มเบาลงเอง แล้วทำไมสติถึงทำให้ใจเราสงบ สติไม่ได้ทำให้ไม่มีความคิด แต่มันทำให้ความคิดไม่มีอำนาจเหนือเรา เหมือนเรายืนดูทะเลที่มีคลื่นซัดมา ถ้าเรากระโดดลงไปในคลื่นเราก็จะถูกซัดไปมา แต่ถ้าเรายืนอยู่บนฝั่งดูคลื่นอย่างสงบ คลื่นก็ยังมีอยู่แต่เราไม่เปียกไม่หวั่นไหว เมื่อสติเข้าใจธรรมชาติของจิต จิตก็จะเข้าใจธรรมชาติของความคิด ความทุกข์จึงค่อยๆคคลายโดยไม่ต้องกำจัดความคิด สติไม่ใช่แค่เครื่องมือหยุดความคิดมาก แต่คือประตูไปสู่อิสรภาพทางจิต เพราะเมื่อเราฝึกสติได้ เราจะไม่กลัวความคิดอีกต่อไป แม้ความคิดจะมา เราก็จะมองมันเหมือนเมฆที่ลอยผ่านฟ้า ไม่ต้องจับ ไม่ต้องผลัก แค่ปล่อยให้มันลอยไป สติคือตาในที่เห็นความคิดอย่างที่มันเป็น ไม่ใช่เพื่อลบมัน แต่เพื่อให้เรารู้ว่า มันมาแล้วมันก็ไป คิดมากไม่ใช่ปัญหาถ้าเรารู้ทันว่ากำลังคิด และเมื่อเรามีสติอยู่กับปัจจุบัน ความคิดในอดีตหรืออนาคตก็จะไม่มีอำนาจทำร้ายเราอีกต่อไป สี่ การยอมรับในความไม่แน่นอน ชีวิตนี้ไม่มีอะไรแน่นอน แม้แต่ความคิดที่อยู่ในหัวเราขณะนี้ก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ เหมือนเมฆที่ลอยผ่านฟ้า แต่เรากลับพยายามทำให้ทุกอย่างแน่นอน ทั้งที่โลกไม่ได้เป็นเช่นนั้น ทุกจากความคิดมากมักเกิดจากความอยากให้ทุกอย่างแน่นอน หนึ่งในเหตุผลหลักที่ทำให้เราคิดมาก คืออยากให้เรื่องราวในชีวิตชัดเจน อยากรู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร อยากควบคุมสิ่งที่เรากลัว อยากให้ทุกอย่างเป็นไปตามแผน แต่ความจริงของโลกคือความไม่แน่นอนเป็นสิ่งที่แน่นอนที่สุด หรือที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าอนิจจัง เมื่อเราไม่เข้าใจธรรมชาติข้อนี้ เราจึงพยายามฝืนให้ชีวิตแน่นอน พอควบคุมไม่ได้ก็เครียด พอไม่ได้ดั่งใจก็ทุกข์ และสุดท้ายใจก็ไม่นิ่งพอจะหลับ ชีวิตไม่ใช่สมการที่เราควบคุมได้ทุกตัวแปร เราอาจวางแผนอย่างดี เตรียมตัวมาอย่างรอบคอบ ใช้เหตุผลและพยายามมากที่สุด แต่คนที่เรารักอาจเปลี่ยนใจ งานที่เราคิดว่าได้แน่นอนอาจมีการเปลี่ยนแปลง สุขภาพที่แข็งแรงอาจเจ็บป่วยโดยไม่คาดคิด คำตอบที่เรารออาจมาไม่ทันใจหรือไม่มาสักที การใช้ชีวิตอยู่กับความไม่แน่นอนจึงเป็นศิลปะที่มนุษย์ต้องเรียนรู้ และธรรมของพระพุทธเจ้าคือเครื่องมือชั้นเลิศ สำหรับฝึกใจให้ยอมรับสิ่งนี้อย่างสงบ พระพุทธองค์ทรงแสดงไตรลักษณ์ ซึ่งเป็นลักษณะของสรรพสิ่งสามอย่างได้แก่ อนิจจังคือความไม่เที่ยง เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ทุกขังคือความเป็นทุกข์ เพราะทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ อนัตตาคือความไม่ใช่ตัวตนที่ควบคุมได้ ในที่นี้เราจะเน้นที่อนิจจัง ซึ่งแปลว่าทุกสิ่ง ทุกความคิด ทุกอารมณ์ ทุกสถานการณ์ล้วนเปลี่ยนได้เสมอ ถ้าเราคิดมากเพราะกลัวว่าสิ่งนี้จะคงอยู่ตลอดไป เช่นความล้มเหลว ความผิดพลาด ความไม่แน่ใจ ความเสียใจ ขอให้ระลึกไว้ว่าไม่มีอะไรอยู่กับเราได้นาน แม้แต่ความคิดในหัวตอนนี้ อีกไม่กี่นาทีมันก็หายไปแล้ว ความแน่นอนคือสิ่งที่ไม่มีอยู่จริง มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่ต้องการความแน่นอน เพราะมันให้ความรู้สึกปลอดภัย แต่เมื่อเราใช้ชีวิตโดยติดกับดักของความแน่นอน ความไม่แน่นอนจะกลายเป็นภัยที่เรากลัวเกินจริง เช่น คิดมากเพราะกลัวถูกทิ้ง กลัวว่าวันพรุ่งนี้จะพัง กลัวว่าแผนที่วางไว้อาจล้มเหลว กลัวว่าสิ่งดีๆที่มีอยู่จะหายไป ถ้าเรายอมรับได้ว่าชีวิตคือความไม่แน่นอน เราจะเริ่มรู้จักคำว่าปล่อยวาง ความสงบไม่ได้มาจากการรู้อนาคต แต่มาจากการวางใจในปัจจุบัน คุณไม่จำเป็นต้องรู้ว่าเขาจะกลับมารักคุณไหม งานพรุ่งนี้จะราบรื่นหรือเปล่า สิ่งที่คุณกลัวจะเกิดขึ้นจริงไหม เพราะคุณไม่มีทางรู้แน่นอน สิ่งเดียวที่คุณทำได้คือวางใจในสิ่งที่เป็นอยู่ตอนนี้ เมื่อคุณรู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นอาจเปลี่ยนแปลงได้เสมอ ความยึดมั่นจะคลาย ใจก็จะเบา และคุณจะเริ่มมีพื้นที่ว่างในใจให้ตัวเองได้พัก ห้า ศิลปะแห่งการปล่อยวาง การปล่อยวางไม่ใช่การหนีปัญหา แต่คือการวางของที่หนักเกินไป เพราะไม่ใช่ทุกอย่างในชีวิตนี้ ที่เราจำเป็นต้องแบก เพราะไม่วางเราจึงเหนื่อย คนเราทุกวันนี้คิดมาก ไม่หลับไม่นอน ไม่ใช่เพราะมีเรื่องมาก แต่เพราะไม่รู้จักวางเรื่องที่แบกไว้ บางเรื่องผ่านไปแล้ว แต่ใจยังไม่ปล่อย บางสิ่งยังมาไม่ถึง แต่กลับกังวลล่วงหน้า บางคนพูดแค่ประโยคเดียว แต่ใจเราเอามาคิดต่อทั้งคืน ถามว่าเรื่องที่เกิดขึ้นทำให้เหนื่อย หรือการไม่ยอมวางต่างหากที่ทำให้เราทุกข์ หลายคนเข้าใจคำว่าปล่อยวางผิด คิดว่าปล่อยวางคือการยอมแพ้ ปล่อยวางคือการไม่รับผิดชอบ ปล่อยวางคือการปล่อยปละละเลย แต่ในทางพุทธศาสนา การปล่อยวางวิมุตติ คือการวางใจอย่างมีปัญญา คือการรู้ว่าอะไรควรยึดอะไรควรวาง คือการทำหน้าที่อย่างเต็มที่ แต่ไม่ทุกข์เพราะผลลัพธ์ ปล่อยวางไม่ใช่การทิ้งขว้าง เปรียบเหมือนคนถือแก้วน้ำไว้นานๆ น้ำในแก้วอาจไม่หนัก แต่ถ้าถือไว้นานโดยไม่วาง แขนจะล้า มือจะชา ใจจะเหนื่อย ปล่อยวางจึงไม่ใช่การโยนแก้วทิ้ง แต่คือการวางลงบ้างเพื่อพักมือ และพร้อมถือมันใหม่อย่างมีพลัง หลักธรรมแห่งการวางใจ อุเบกขา หนึ่งในพรหมวิหารสี่ที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้คืออุเบกขา แปลว่าความวางเฉยอย่างมีปัญญา ไม่ใช่เฉยชาแบบไม่แยแส แต่คือการวางใจเป็นกลางไม่ยึดดีไม่ยึดร้าย เห็นสิ่งทั้งหลายเป็นธรรมดาเกิดแล้วก็ดับ อุเบกขาช่วยเราได้มากในเรื่องความคิดมาก เช่นถ้าเขารักเราก็เป็นธรรมดา ถ้าเขาไม่รักเราก็เป็นธรรมดา ถ้างานสำเร็จก็ดี ถ้าไม่สำเร็จก็เรียนรู้ ถ้าชีวิตเป็นไปตามแผนก็ดีใจ ถ้าไม่เป็นไปตามแผนก็ตั้งสติแล้วเริ่มใหม่ การคิดแบบนี้ไม่ได้ใจแข็งแต่ใจเป็นอิสระ การฝึกปล่อยวางในชีวิตจริง ถามใจว่าต้องแบกไว้จริงหรือ ทุกครั้งที่รู้สึกเครียดคิดวนลองถามใจว่า เรื่องนี้จำเป็นต้องคิดตอนนี้ไหม ฉันแบกไว้แล้วได้ผลลัพธ์ที่ต่างจากเดิมไหม ถ้าคนอื่นพูดแบบเดียวกันฉันจะทุกข์แบบนี้ไหม หลายเรื่องไม่ได้ต้องวางเพราะมันไม่สำคัญ แต่ต้องวางเพราะมันเกินกำลังใจจะถือไว้ตลอดเวลา ฝึกปล่อยทีละน้อย ปล่อยความคาดหวังว่าคนอื่นต้องเข้าใจเรา ปล่อยความกลัวในสิ่งที่ยังไม่เกิด ปล่อยความค้างคาในอดีตที่แก้ไม่ได้ ปล่อยภาพในหัวที่บอกว่าชีวิตต้องสมบูรณ์แบบ ฝึกวางวันละเรื่อง ใจจะเบาวันละนิด การพิจารณาและเข้าใจเหตุแห่งการวาง ว่าสิ่งทั้งหลายมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา มีความดับไปเป็นธรรมดา ไม่มีสิ่งใดเป็นของเราโดยแท้ ท่องบ่อยๆเพื่อเตือนใจว่า ไม่มีอะไรที่เราควบคุมได้ทั้งหมด แม้แต่ความคิดของเราเอง ก็เป็นของที่เกิดขึ้นและดับไป และต่อมาคือปล่อยวางกับการนอนหลับ หลายคนพยายามคิดให้จบก่อนนอน แต่ยิ่งคิดก็ยิ่งตื่น ยิ่งเคลียร์ก็ยิ่งฟุ้ง เพราะความคิดไม่มีวันจบ ความสงบไม่ได้มาจากการคิดเสร็จ แต่มาจากการวางเรื่องนั้นลงก่อนนอน ก่อนหลับให้ถามใจว่า เรื่องนี้จำเป็นต้องคิดคืนนี้ไหม ฉันวางเรื่องนี้ไว้พรุ่งนี้ได้ไหม ฉันจะนอนอย่างมีเมตตาต่อตัวเองได้ไหม การปล่อยวางคือศิลปะของคนจิตใจเข้มแข็ง ที่กล้าทำหน้าที่อย่างเต็มที่ แต่ก็กล้าวางใจอย่างสงบเมื่อถึงเวลา คนที่วางได้ไม่ใช่คนที่ไม่รัก แต่คือคนที่รู้ว่าความรักที่ฝืนยึดไว้เกินพอดี ก็กลายเป็นเครื่องพันธนาการ คนที่วางได้ไม่ใช่คนที่ไม่รับผิดชอบ แต่คือคนที่รู้ว่าความรับผิดชอบที่ขาดสติคือความพังของใจ เมื่อรู้จักวางใจ ใจก็จะรู้จักพัก และเมื่อนั้นความคิดที่เคยรบกวน ก็จะไม่มีพลังเหนี่ยวรั้งอีกต่อไป และมาถึงบทสรุปส่งท้าย ความคิดไม่ใช่ศัตรู แต่การยึดมั่นกับความคิดต่างหากที่เป็นรากเหง้าแห่งความทุกข์ เมื่อใจยังไม่รู้จักวาง มันก็จะวนเวียนอยู่กับอดีตที่แก้ไม่ได้ หรืออนาคตที่ยังมาไม่ถึง แล้วก่อความกลัว ความกังวล และทำให้เราไม่อาจพักผ่อนได้อย่างแท้จริง พระพุทธองค์ทรงชี้ว่าจิตเป็นใหญ่ใจเป็นประธาน ทุกข์หรือสุขไม่ได้เกิดจากสิ่งภายนอก หากแต่เกิดจากวิธีที่ใจเราตอบสนองต่อสิ่งนั้น ความคิดมากจึงไม่ใช่เพราะโลกภายนอกวุ่นวาย แต่เพราะใจที่ยังไม่ฝึก และยังหลงไปกับความคิดที่ผ่านเข้ามา ทางออกไม่ใช่การพยายามหยุดคิด เพราะยิ่งห้ามก็ยิ่งคิด แต่คือการฝึกสติรู้ทันว่ากำลังคิด และเห็นความคิดเพียงเป็นสิ่งผ่านมาแล้วก็ผ่านไป เหมือนคนยืนดูรถแล่นผ่านบนถนน หรือเหมือนมองเมฆลอยบนท้องฟ้า ความคิดยังคงมีอยู่ แต่ไม่อาจครอบงำเราได้ เมื่อฝึกสติและสมาธิ ใจจะค่อยๆเห็นความจริงว่า ความคิด ความกลัวและความกังวลทั้งหลาย ล้วนไม่เที่ยงเปลี่ยนแปลงและไม่ใช่ตัวเรา ไม่ใช่สิ่งที่ต้องแบกเอาไว้เสมอไป การยอมรับความไม่แน่นอนคือการคลายเครื่องพันธนาการที่กดทับใจอยู่ และการปล่อยวางไม่ใช่การละเลย แต่คือการวางสิ่งที่หนักเกินไปเพื่อให้ใจได้พัก และมีกำลังเผชิญพรุ่งนี้ใหม่อย่างสงบ ดังนั้นเมื่อถึงยามค่ำคืนอย่าฝืนคิดให้ทุกอย่างจบก่อนนอน เพราะความคิดไม่มีวันจบ แต่จงเรียนรู้ที่จะวางมันลงด้วยเมตตาต่อตนเอง แล้วเปิดพื้นที่ให้ใจได้พักผ่อนอย่างแท้จริง ความสงบไม่ได้มาจากการหาคำตอบครบถ้วน แต่มาจากการรู้จักปล่อยวางในสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ และอยู่กับปัจจุบันด้วยใจที่เบาและเป็นอิสระ เมื่อใจวางได้เราจึงเข้าถึงความสงบ และเมื่อมีความสงบ เราก็จะพบว่าความสุขที่แท้จริงนั้นไม่ได้อยู่ไกลจากเราเลย แต่อยู่ในใจที่รู้จักวางนี่เอง สาธุ